บ่ายวันอาทิตย์ในระหว่างการสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าว สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงไตร่ตรองถึงพระดำรัสของพระเยซูที่ทรงทำให้ผู้ติดตามละทิ้งพระองค์เป็นจำนวนมาก ผู้ที่ทานเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราจะมีชีวิตนิรันดร์ พระองค์ตรัสว่านี่เป็นเรื่องยากสำหรับบรรดาสาวกที่จะยอมรับการบังเกิดของพระเยซู และสำหรับคริสตชนบางส่วนในปัจจุบันก็เช่นกัน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า พระวาจาของ พระเยซูทำให้เกิดการโจษจันครั้งใหญ่
Parole di Gesù suscitano un grande scandalo.
พระองค์ตรัส ว่า
Egli sta dicendo
พระเจ้าตัดสินใจที่จะแสดงพระองค์เอง
che Dio ha scelto di manifestare
เพื่อ บรรลุถึงการรอดพ้น ในสภาพความอ่อนแอของมนุษย์
se stesso
นี่คือรหัสธรรมล้ำลึกเกี่ยวกับการทรงบังเกิดของพระองค์
e di attuare la salvezza nella debolezza della carne umana.
การรับสภาพเอากายมาบังเกิดของพระเจ้า
Il mistero dell'incarnazione.
คือสิ่งที่ทำให้เกิดการโต้เถียง
E l'incarnazione
และ อุปสรรคในความเชื่อ
di Dio è ciò che suscita scandalo
แม้แต่ความเชื่อของพวกเราก็เช่นกัน
e che rappresenta per quella gente, ma spesso anche per noi, un ostacolo.
สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสถึงการบังเกิดของพระเยซู นี่เปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจเราว่า เราไม่ได้รู้จักพระคริสต์ที่เป็นนามธรรม แต่ผ่านความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่น สิ่งนี้หมายความว่าเราไม่ต้องตา
Significa
มหาพระเจ้าในความฝัน
che non bisogna inseguire Dio
หรือในภาพลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และทรงอำนาจ
in sogni, immagini di grandezza
แต่พระองค์
e di potenza,
จะต้องได้รับการรู้จักในสภาพมนุษย์ของพระเยซู
ma bisogna riconoscerlo nell'umanità di Gesù
และในพี่น้องที่ร่วมการเดินทางของชีวิต
e di conseguenza
พระเจ้าทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์
in quella dei fratelli e delle sorelle che incontriamo sulla strada della vita. Dio si è fatto carne.
หลังจากสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าว สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับกลุ่มต่างๆที่ชุมนุมกันอยู่ในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์จากประเทศต่างๆ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงส่งเสียงทักทายเป็นพิเศษให้กับคณะสงฆ์และสามเณรของวิทยาลัยสันตสำนักสำหรับภูมิภาคอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
Particolare
พ่อขอทักทายคณะสงฆ์และสามเณรของวิทยาลัยสันตสำนัก
saluto i sacerdoti
สำหรับภูมิภาคอเมริกาเหนือ
e i seminaristi del Pontificio Collegio Nordamericano.
ซึ่งพวกเขาอยู่ที่นั่น
Sono lì.
เกือบสองเดือนหลังจากทรงเข้ารับการผ่าตัดลำไส้ใหญ่ พระสุรเสียงของพระองค์ทรงชัดเจนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งตามปกติแล้วสมเด็จพระสันตะปาปาทรงขอให้ผู้ชุมนุมอธิษฐานภาวนาเพื่อพระองค์ รอนดา กูนิวาล ผู้ซึ่งเปลี่ยนมานับถือความเชื่อคาทอลิก เพิ่งตีพิมพ์หนังสือเรื่อง การเก็บเกี่ยว คู่มือสู่งานอภิบาล ด้านกระแสเรียกในการศึกษา ซึ่งประกอบด้วยรูปแบบกิจกรรมง่ายๆต่างๆ ถึง เจ็ดสิบห้า กิจกรรม ที่สามารถนำไปใช้ในห้องเรียนที่ใดก็ได้ เพื่อสอนนักเรียนเกี่ยวกับกระแสเรียกต่างๆ กูนิวาลกล่าวว่านี่คือเรื่องเร่งด่วน เนื่องจากจำนวนพระสงฆ์และนักบวชหญิงที่ลดลงในสหรัฐอเมริกา ลอนดา กูนิวาลผู้ก่อตั้งกลุ่มงานอภิบาลแห่งกระแสเรียกกล่าวว่า ดังนั้นเรามีภารกิจที่ต้องทำอีกมาก ใช่แล้ว เราไม่ต้องการที่จะลืมคู่สมรส เพราะถ้าไม่มีการแต่งงานที่มุ่งสู่ความศักดิ์สิทธิ์ เราจะไม่มีวันที่จะได้พบกระแสเรียกอีกต่อไป ยกตัวอย่างเช่น ในสัปดาห์แห่งการสมรสแห่งชาติ ทำไมเราถึงไม่ให้เด็กๆวาดรูป เขียนจดหมายถึงคู่รัก หรือคู่แต่งงานที่พวกเขามองเป็นตัวอย่าง และให้การสนับสนุนพวกเขา และกล่าวขอบคุณ หรือทำเช่นเดียวกันกับพระสงฆ์ในวันนักบวชสากล กุนิวาลอธิบายว่า โครงการใหญ่ของกลุ่มงานอภิบาลกระแสเรียกนี้ คือการช่วยเพิ่มจำนวนของสามเณรในสังฆมณฑลบางแห่งในสหรัฐอเมริกา และกระตุ้นให้กระแสเรียกนี้เติบโตอย่างต่อเนื่อง กุนิวาลกล่าวว่า เราได้สนทนากับผู้คนประมาณ แปดพัน คนใน ห้า ปี เพื่อฝึกฝนและเตรียมพร้อมพวกเขา และเรามีจัดเวิร์กช็อปถึง ยี่สิบห้า ครั้งในหนังสือสำหรับปีนี้ ดังนั้นการทำเวิร์กช็อปจึงเป็นส่วนเสริมในเรื่องเหล่านี้ เช่น คุณนำสิ่งนี้ไปใช้ได้อย่างไร ทีมงานของคณะกระแสเรียกนี้ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการถึงร้อยครั้งใน สี่สิบแปด สังฆมณฑลใน ห้า ปี ปัจจุบันหนังสือการเก็บเกี่ยวทำให้ผู้เรียนสามารถเริ่มภาวนาเพื่อส่งเสริมกระแสเรียก การตระหนักรู้ และการยืนยันกระแสเรียกในชีวิตประจำวันในห้องเรียนของตนเอง